อุ้ย อุ้ยหัวยาวมากเลยนะ
What's up What's up เดี๋ยวผมจะไปตามติดชีวิตคุณแนนบนเรือดำน้ำ ชีวิตไม่มีอะไรนะ ดูดิ เราไปปลุกคุณแนนกันครับ ก็ เดี๋ยวคนที่มาดำน้ำมันจะมีห้องของตัวเองฮะ แต่ของผมกับคุณแนนนอนเป็นห้อง staff เตียงสองชั้น โย ก็ก่อนลงน้ำทุกไดทางทีมงานเรือเขาก็เตรียมฟินไว้ให้ มาลำนี้ก็จะสะดวกสบายหน่อยนะฮะ ตอนนี้กรุ๊ปแรกลงไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
วันนี้เราจะไปดำน้ำที่ริเชลิวค่ะ ก่อนจะลงดำน้ำก็ต้องดื่มน้ำเยอะเพื่อเราจะได้ฉี่ลงทะเลเยอะอ่ะพี่แจ็คดื่มน้ำด้วย
ข้างบนตรงไหนครับ
หมดแก้ว หมดแก้วอึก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 หมดแก้ว อึก เอาบุกบอยนะ
อันนี้คือวิธีส่งตัวนักดำน้ำครับ ก็เดี๋ยวเขาจะแบ่งกลุ่มสองกลุ่มกลุ่มแรกลงไปแล้วกลุ่มที่สองจะแต่งตัว คุณแนนพาคุณแจ็คมาดำน้ำรู้สึกไงบ้างครับ
แจ็คดื้อมากอะดื้อแบบ
สัมภาษณ์หน่อย มาดำน้ำกับคุณแนนรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะ
ตอบแค่เนี้ย
เหมือนมากับคนบ้าบ้าบ้า
จะพาไปดูที่วางกล้องสำหรับพวกโปรนะฮะ พอดีของผมคุณแนนยังไม่ได้ให้จับลงน้ำ
ของมึงวะ
เพราะผมยังไม่โปร
ไม่เป็นไร
นี่กล้องคุณแนนครับ
เวอร์มาก เวอร์จริงๆเวอร์จริงๆ
แต่งไปบ่นไป
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ฟ้าสวยมาก ก็ทุกวันจะมี night dive นะครับ กินข้าวเย็นเสร็จ วันหนึ่งจะมีสี่ dive มีเช้ากลางวันเย็น แล้วก็ night dive แต่ผมกับคุณแนนไม่ค่อยลง night dive ครับ ส่วนตัวผมกลัว ตัวผมกลัว ส่วนคุณแนนบอกว่า ตอนกลางคืนไม่ค่อยมีอะไร เดี๋ยวไปพักผ่อนแทน ผมก็นั่งแต่งภาพ ส่วนคุณแนนก็จะนั่งฟังเพลงชิลๆเดี๋ยวก็ดื่มไวน์อันนี้สำหรับคนที่ลงไป night dive นะฮะ เจออะไรไหม
เจอเจออะไรวะ
เจออะไรบีจริงปะเนี่ย
หลังวาน
จริงเหรอ
เจอปูเจอกุ้ง กุ้งหอยปูปลา
และนี่คือเหตุผลที่เราขึ้นมาก่อนนะคะ ไม่ใช่เพราะอากาศหมดค่ะ เพราะว่า บอกเลยว่าสเต็กเนื้อนั้นอร่อยสุด
เรือนี้มันดีอย่างนี้นี่เอง เมนูกลางวัน
เมนูกลางวันอะไรนี่เช้า เมนูกลางวันอะไรนี่เช้า
อ๋อเช้าอ่ะเมนูเช้าเหรอเนี่ย
นี่เช้า เย้ขอบคุณค่ะ
การมาดำน้ำก็เหมือนไปเที่ยวรีสอร์ทตามเกาะอะไรเงี้ยฮะ ก็มีที่นอน มีอาหารให้กินก็อาหารอย่างที่เห็นนะครับ service ส่วนตัวอะไรเงี้ยฮะ เราอยากดื่มกาแฟอะไรเขาก็จะทำให้ตังคุณแนนถ้าแบบมาดำน้ำเนี่ย มันมันมันดียังไงอะถ้า
ราคาแน่นอนข้อแรกก็คือเราสามารถควบคุม budget ได้ไปโรงแรมเงี้ยมันก็จะมีค่าอาหารเดี๋ยวเดี๋ยวชะนีก็อยากจะออกไปเที่ยวนู่นนี่นั่นค่ารถค่าเยอะแยะถูกปะที่มาทริปเนี่ยคือจ่ายครั้งเดียวแล้วก็จบเลย
จบเลย
ควบคุม
บัดเจ็ตได้
budget ได้ มานอนบนเรือลำน้ำยังไงก็วิวสวยกว่าอยู่ดีตื่นมาแล้วก็จะพบ sea view
อืม
ก็อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติแน่นอนแต่ถ้าไปนอนโรงแรมเนี่ย
อืม
เราก็ต้องจ่ายเพิ่มเพื่อที่จะนอนห้องติดทะเลอ่า
มีคนถามมาเยอะ มันจะมาดำน้ำเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไง
รุ่นหนึ่งก็ต้องเรียนก่อนสอบผ่านแล้วเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยเข้าอุปกรณ์เปิดใจกว้างแล้วมาดำน้ำค่ะ
What's up ก็หลังจากดำน้ำเขาจะมาแวะที่ ที่ไหนคุณ
เกาะแปดค่ะหินเรือใบก็เป็นที่ที่ day trip speed boat จะมาเที่ยวกันตอนกลางวันขึ้นต่อคิวเยอะแต่ว่าถ้าเกิดมา liveaboard เนี่ยมาตอนเย็นขึ้นไปดู sunset
เป็นหาดของเราสองคน เดี๋ยวพาขึ้นไปดูว่าเวลาซิมิลันไม่มีคนแบบว่าเจ๋งแค่ไหน
ถ่ายรูปเร็ว ฉันชอบตอนนี้มากเลย ชอบเกาะนี้ที่สุดเลย
เป็นเกาะที่คุณแนนชอบที่สุดแล้ว ไม่มีสปีดโบ๊ทไม่มีคน มีแต่กลุ่มเราแล้วก็คุณแนนนะ ชอบที่สุดในโลกแล้ว
จริง
โลกแล้ว
จริง
โลกแล้ว ยูบอกจะพาแจ็คมา
ใช่ ยังไง ดูไว้นะคะ เวลาง้อผัว
เอาไม่กลัวไม่เหรอ
นี่เวลาเขาถ่ายรูปเขาต้องให้เห็นหินเรือใบคืออันนี้ นี่ หินเรือใบ อย่างนี้ จบ ตอนนี้เริ่มแรง
อันนี้พีคเลยนะ
ตอนนี้เริ่มแรง
เริ่มไม่หนุกแล้ว เริ่มไม่หนุกแล้ว
เริ่มไม่ดู นี่น้ำใสมาก น้ำใสมาก ใสมาก ต้องไม่ถอยไปนู่นแล้วนะคะ
ได
ระวัง้นะ
โอ้ย
โอ้ยนอ
คุณแนนจะกระโดดทะเลซิมิลัน บัมบัมบัม เอาห่วงยางไป เออ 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 กลัว สามสี่ เอ้ยเอ้ย
ใจหน่อย สาซื้อมา มาเล่นด้วยกัน ตั้งห้าร้อย มามาพี่พี่แจ๊คพี่แจ๊ค
ก็สำหรับใครที่สนใจมาดำน้ำมาคนเดียว
มาคนเดียวก็ได้ครับ มาหลายคนก็ดี
ตอนมาคนเดียวรู้สึกไงครับคุณแม็ก กลัวไหมกลัวแบบว่า
ไม่ได้อ่ะ
บี ตอนมาคนเดียวครั้งแรกรู้สึกยังไง แบบว่ายังไม่รู้จักใครอะ
เหงาเหงาเหงา
เหงาแล้วพอมามาแล้วเป็นไง
ดีดีดี
เจอเพื่อนใหม่ไหม
มันเจอเพื่อนใหม่อ่ะ มันเจอพี่แนน
อ่า